สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่กันที่คอนโดแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านกันค่ะ เพราะว่าเรามีของใหม่อยากที่จะมาทดลองใช้กันที่นี่ค่ะ นั่นก็คือ Roborock S6 MaxV นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว robot เครื่องดูดฝุ่น คล้ายๆกับตัว Roborock S5 Max นะคะ ที่เราเคยรีวิวกันไปค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างอันนี้คืออะไร
อันนี้ ก็คือถุงผ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราสั่งภายใน100ออเดอร์แรกเนี่ย หรือว่าช่วงเนี้ยทางร้านแก๊สแม็กที่เขาขายตัว Roborock S6 MaxV เนี่ยเขาก็จะแถมมาให้เราด้วย
เฮ้ย มันมีอะไรอ่ะ มีเคเบิล
สายชาร์จ โอ
สตรี้ มนี
เป็นถุงผ้า Roborock ด้วย
่ Roborock S6 MaxV ค่ะ เย้เชล นี่เปิดออกมาก็จะมีตัวแผ่นรองอันนี้นะคะมันเป็นฐานที่เอาไว้ใช้เวลาตอนจอดนะคะ
ถูกต้องครับผม
เวลากลับบ้าน
เราจอดเนี่ยตัว Mopping pad มันจะเปียกใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราม็อบแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวเนี้ยตัวพื้นมันก็จะไม่เปียกนะครับ
คู่มือค่ะสวีปเป็นสายชาร์จนะคะ ของแท่นชาร์จ อันต่อมานะคะก็เป็นที่กรองฝุ่นค่ะสวีปนี่ถัดมาก็จะเป็น Mopping pad นะคะ เอาไว้ใช้ในการถูพื้นเดี๋ยวก็จะมาใช้ให้ดู ถึงสิ่งสำคัญของเราแล้วค่ะทุกคน อันต่อมาก็คือแท่นชาร์จ นี่สวีปนี่มาแล้วค่ะ Roborock S6 MaxV นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เนี่ยมันก็เพิ่งมา
ใช่แล้วครับผมก็คือจะมีแค่สีดำนะครับผมเฉพาะตอนนี้เท่านั้น
แต่ว่าสีดำสวยเหมือนกันเนาะ
Okay.
ตอนแรกที่ใช้
ใช่
S5 Max อะค่ะ เราอะชอบสีขาว เพราะว่ามันเข้ากับห้องเราอะไรเงี้ย แต่พอมาเห็นสีดำแล้วแบบ
หรูหราพรีเมียมหมาเห่ามาก
มันดูพรีเมียมมากเลยอะ ชอบชอบชอบ นี่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ตอนที่มาถึงเขาก็จะปิดหน้าปิดตามันไว้ก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้องหน้าของมันนี่ มีถึง2อันด้วยกันนะคะ หมายถึงว่ามีกล้อง2ตัว ใช่ถูกค่ะ
ก็คือจะเป็นตัวแรกของโลกเลยที่มีกล้องหน้า2ตัว
เนี่ยเราสังเกตเห็นว่าปุ่มมันเพิ่มขึ้นมาจาก S5 Max
ใช่แล้วก็จะมี3ปุ่มด้วยกันรุ่นนี้
เชฟนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวใต้เครื่องนะคะของ Roborock S6 MaxV
Water Reservoir นะครับก็ยังคงมีถังเก็บน้ำที่ขนาดใหญ่มากเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะใช้ปั๊ม
Okay.
จะไม่ปล่อยให้น้ำมันไหลลงโดยธรรมชาติ ตัวนี้ก็สามารถปรับระดับน้ำในการไหลลงได้ แล้วก็ตรงนี้นี่ล้อเขาเนี่ย bumper ดีมากๆ เห็นว่าสามารถไปได้ทุกพื้นที่เลย อะไรที่แบบไม่สูงเกินไปเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถวิ่งกระโดดไปได้นะ
Okay.
วัสดุดีมากๆ แล้วตัวแปรงของเขาก็ยังเป็นยางที่อัปเกรดมาจากตัวขนนะครับผม สามารถถอดออกมาได้น็อตสกรูเดียวเอาออกมาทำความสะอาดง่ายมากๆ อันนี้จะเป็นล้อนำทางนะครับผม ส่วนตัวเก็บขยะหรือว่าตัวเก็บฝุ่นของเราเนี่ย ก็เอาออกมาทำความสะอาดง่ายมาก ก็จะมี2ตรงนี้สามารถกดแล้วก็ดึงออกมาได้เลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวแปรงของเรานะครับผม โอเค เนี่ยถอดออกมาแล้วก็เอาไปเก็บง่ายมาก ใส่ด้านนี้ก่อน ชึบเรียบร้อยแล้ว โอเค
นี่ด้านใต้เครื่องก็ดูกันหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูด้านบนกันบ้าง ด้านบนก็จะมีเมื่อกี้ที่พูดถึงไป นี่ที่เก็บฝุ่น ก็กดตรงนี้สามารถดึงออกมาได้ ขนาด 460 มิลลิลิตรนะคะ
ใหญ่มาก ใช่ครับผม
ใช่ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นที่กรองฝุ่นเนาะ
ใช่แล้ว ตัวนี้เขาก็จะแถมมาให้ด้วยนะ คือมี2อันเลย
Okay.
ใช่ ตรงนี้สามารถมาเปลี่ยนได้ก็คือ อันนี้ที่พูดไปตอนแรก
โอเค แล้วก็จะมีแปรงตรงนี้
นี่ดีมาก
แมปอันนี้ก็จะแปรงเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ เอาไว้แปรงพวกที่เก็บฝุ่นหรือว่าที่กรอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ตัดขนนะครับ สำหรับไอ้ข้างใต้ที่มันเอาไว้ดูดฝุ่นใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันมีขนหรือว่ามีผมติดเนี่ยก็ใช้ตรงนี้ที่เป็นคมๆสามารถตัดได้เลย อย่างนี้
Okay.
โอเคครับผม
ชอบ
สวยหรูหรามาก
ก็ดูตัวเครื่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน
มาดูภายในแอปกันดีกว่าที่เขาเพิ่มขึ้นมาเลยจะเป็นอันนี้ Camera Function นะครับผม ตัวเนี้ยจะมีเพิ่มขึ้นมาเลย ก็จะเป็น Reactive AI Object Recognition แล้วก็จะมี Pet Detail ก็คือตัวแรกเนี่ย เวลาเราดูดฝุ่นไปใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรามีลูกบาสลูกบอล แล้วมีอะไรที่มันสามารถตรวจจับได้เนี่ย มันก็จะบอกมาในแมปเลยว่ามันคืออะไร แบบเรียลไทม์เลยนะ คือแบบสุดยอดมากๆ โอเค แล้วก็สำหรับโหมดต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่าสำหรับนอกจาก Camera Function ที่เราเพิ่งพูดไปตะกี้เนาะเรามาเริ่มใช้งานจริงกันเลยดีกว่า ดูว่าตัว robot เนี่ยมันใช้ยังไง โอเคไหม เดี๋ยวเราจะกองอะไรไว้ตรงนี้เลย เราไม่หลบด้วยไอตัว Charging Dock แล้วก็ตัวปลั๊กเนี่ย มาดูว่า Camera เนี่ยมันใช้งานดีแค่ไหน
ดี
Okay.
ตัวเครื่อง Roborock S6 MaxV อันนี้นะคะ จุดเด่นของมันเลยก็คือ AI ใช่ไหมที่เขาบอกมา ซึ่งหลักๆของ AI ในเครื่องนี้ก็จะมีอยู่ 2 อย่างเลยนะ ก็คือ AI Recharging หรือว่ามันจะเรียกว่า Smart Top Up Top Up ก็คือการเติมใช่ปะแต่ Smart Top Up ของตัวเครื่องนี้มันคือการที่แบบว่าเวลามันวิ่งไปทำความสะอาดอย่างเงี้ย แล้วพอสมมติบ้านเราหลายชั้นมาก บ้านใหญ่มาก แล้วแบตมันไม่พออย่างเงี้ย มันก็จะกลับเข้ามาชาร์จแบตอัตโนมัติ พอมันชาร์จไปได้ประมาณนึง แล้วมันรู้ว่าแบตเท่านี้เพียงพอต่อการทำงานต่อแล้วอ่ะ มันก็จะวิ่งออกไปทำงานให้เองเลย มันไม่ต้องรอเสียเวลาแบบว่ารอชาร์จเต็มอ่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดขายของเขาเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็น AI เขาเรียกว่าเป็น Reactive AI Technology ที่เราพูดกันมาตั้งแต่ตอนแรกที่เป็น Dual Camera ก็คือจะเป็นเหมือนตานะคะ ตัวเครื่องนี้มันจะมีตาผสมกับระบบ AI เลยทำให้มันเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็รับรู้วัตถุได้เอง อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราทำให้ดูใช่ปะมันก็จะไปเจอรองเท้าอย่างเงี้ย มันก็จะบอกขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเมื่อกี้วิ่งไปเจอรองเท้ามานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอาจจะมีแบบว่าเจอลูกบอลเจอของเล่นในบ้านหรือว่าปลั๊กไฟสายไฟอย่างเงี้ยมันก็บอกได้เหมือนกัน ข้อดีสุดๆของการมี Dual Camera อันนี้เลยนะคะ ก็คือการที่น้องเนี่ยจะหลบหลีกได้ดี แล้วก็จะไม่ไปลากนะคะ พวกสายไฟปลั๊กไฟหรือว่าของเล่นเนี่ยวิ่งไปทั่วบ้านใช่ไหมสมมุติบ้านเรามีของเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ตัว Dual Camera เนี่ยมันยังทำให้ตัวน้องเนี่ยสามารถรับรู้ตำแหน่งนะคะ แล้วก็พื้นที่ได้ชัดเจนมากขึ้น
ตอนแรกเนี่ยน้องเขาก็จะวิ่งทั่วห้องก่อนเพื่อที่จะได้ดูว่าห้องเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนนะครับผม เฮ้ยน้องมุดเข้าไปได้ด้วย ไม่ธรรมดา robot เนี่ยมันก็จะคิดก่อนนะครับผมว่าไอ้ตัวหัวของเขาเนี่ยติดหรือเปล่าถ้าติดเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าไปแต่ถ้าเกิดว่ามันคำนวณมาแล้วเนี่ยไม่ติดเขาก็จะเข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วเขาก็จะสามารถออกมาได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย โคตรพอดีอ่ะ เจ๋งมาก เนี่ยโอ้โห คือแบบสุดยอดมาก ไม่คิดว่าจะเข้าไปในนี้ได้นะเนี่ย อ้าวหายไปแล้ว นี่แล้วตรงข้างขวาเนี่ยมันก็จะออกมาไม่ได้ใช่ไหมน้องก็จะต้องออกมาทางเดิมแบบนี้ โคตรเจ๋งอ่ะ หลังจากที่ให้น้องได้ลองตัว AI Dual Camera แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองอีกฟังก์ชันใหม่ดีกว่ามันจะเป็น Multiple Mapping Level นะครับก็คือฟังก์ชันเนี่ยสามารถ set map ได้ 4 อันด้วยกันไม่เกี่ยวกับห้องนะอันนี้คือแบบเลเวลเลยสำหรับใครที่มีบ้านหลายชั้นเนี่ยแล้วของผมเป็นบ้าน2ชั้นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับผมก็คือกด Map Setting ตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็ Edit Map โอเคเราก็จะมีตัว Multiple Floor Map ใช่ไหมเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้เข้าไป เราก็กดยอมรับเข้าไปนะอันนี้จะเป็นชั้นแรกของผมเนี่ยคือ map 1เรามันโหลดแป๊บหนึ่งอันเนี้ยก็ของผมยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมเราไป create map ที่2กันเลยดีกว่าตรงนี้ก็ move robot and dog to a new level ก็คือต้องเอาตัว robot แล้วก็เอาแท่นชาร์จเนี่ยไปด้วยลองดูกันเลยดีกว่าครับผมมาไปชั้น2กันตามมา โอเค แล้วก็กด create map ชึบเขาก็ให้เราแน่ใจก่อนนะว่าเราต้องเริ่มตัวเนี้ยจากแท่นชาร์จแล้วก็กด next โอเคเรียบร้อย No map found อันนี้เขาก็จะเริ่ม map ใหม่แล้วเนาะตอนนี้ก็ให้น้องเขายิงเลเซอร์หา map อันใหม่ดีกว่า นี่ ภายในแอปน้องแกก็ยิงเลเซอร์มาแล้วเร็วมากๆคือแบบยิงได้โคตรกว้างอ่ะเดี๋ยวเราเอารองเท้ามาทดลองดูกันดีกว่าว่าน้องจะรู้จักหรือเปล่า
Okay.
ชึบไว้ตรงนี้เลย เอ๊ะ เริ่มเห็นอะไรแล้ว
ขึ้นแล้วเป็นรองเท้า
ไหนขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ มั่นใจ 80-90%
โอ้ ยอดมาก ก็สามารถดูแบบเรียลไทม์ได้ใน map เลยเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ยังสามารถกดเข้าไปดูในตัวรองเท้าได้ด้วย ชึบ นี่เราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ
อันนี้ก็มาทดลองฟังก์ชัน Multiple Mapping นะคะ ก็ถือว่าโอเค ผ่านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เมื่อกี้นะคะ ที่เราไปชั้น 2 แล้วก็ลองฟังก์ชัน Multiple Mapping ไปแล้วนะคะ เราจะมาลองฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็คือ Mopping ก็คือการถูพื้นนั่นเอง
Okay.
ลำดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถอดเอาแท้งน้ำเนี่ยไปเติมน้ำก่อน นี่
ง่ายมากๆ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอ set map รอนะครับผม มา ก็คือตะเกียเราได้ map ที่2มาแล้วใช่ไหม เราก็กดตรงนี้ชึบ แล้วก็เปลี่ยนเป็น map แรกตรงนี้ง่ายมากๆ เรียบร้อยครับผม เราก็จะได้ map แรกขึ้นมาแล้ว นี่ เราก็สามารถ set map ได้นะ เดี๋ยวผมลองฟังก์ชันให้ดูดีกว่า จะเป็น no go zone ตรงนี้ผมก็ไม่อยากให้มันมาที่เดิมใช่ไหม ก็ไม่เอาตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ เรียบร้อย ตรงนี้ปกติใช้เป็นลายได้นะ แต่ว่าเพื่อความง่ายได้ ก็ให้มันเป็นอย่างนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ map setting เหมือนเดิม แล้วก็เอาเป็น no mop zone ดีกว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามีพรมอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากให้พรมเปียกใช่ไหม แล้วก็เอาไว้ตรงกลางห้องเลย กดโอเค เรียบร้อย กด save ครับผม ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่า
นี่ไปเติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้เติมจนล้นเนาะ ให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อน มันจะมีตรงนี้ที่เป็นจุกยางนะคะ มันก็จะมีหยดหยดน้ำ ก็คือเราสามารถเปิดแล้วก็กรอกน้ำลงไปในนี้ได้เลย เวลาเสร็จแล้วเราก็ปิดกลับเข้ามาแบบนี้ น้ำก็จะไม่หกนะ นี่คว่ำไว้ไม่หกเลย เสร็จแล้วก็ยัดกลับเข้าไป
ยัดเลย โอเค
เรียบร้อย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ต้องใช้เลยเวลาถูพื้นเนี่ยคือ mopping pad ถ้าเราไม่ใส่ตัวเนี้ย มันก็จะไม่ถูอยู่ดีนะทุกคน อันนี้นะคะ เอาด้านที่เป็นอันเนี้ยลงข้างล่าง แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ต่อจากแทงน้ำเมื่อกี้ นี่
Mop mode ready. Ensure mopping cloth is installed.
เรียบร้อย บอกว่าพร้อมแล้วสำหรับการถูนะคะ เราก็จะไปลองกันเลย เอาเลยปะ
ได้จากตรงนี้เหมือนกัน ชึบ กดคีน
โอเค
Starting to clean. Ensure water tank is properly filled.
เหตุผลนะคะที่เราชอบตัว Roborock เนี่ยมากๆเลยก็คือมันสามารถทั้งดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นไปด้วยกันได้อะทุกคน ปกติเวลาเราแค่ดูดฝุ่นใช่ปะเราก็รู้สึกว่าบ้านมันสะอาดแล้วประมาณนึงแหละ แต่พอมันมีฟังก์ชันถูพื้นมาด้วยในตัวเรารู้สึกว่าแบบมันไม่เสียเวลาแล้วพื้นก็สะอาดมาก พอมันมีน้ำมาถูอยู่ที่พื้นน่ะส่วนตัวจะรู้สึกว่าบ้านมันสะอาดขึ้นมาทันที ค่ะก็น้องถูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะได้น้องมาวิ่งเล่นที่บ้านแบบนี้เหมือนกันนะคะก็ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยค่ะเพราะว่า Shopee เนี่ยเขากำลังจะมี Brand Festival Sale นะคะ 6.6 มีโค้ดส่วนลดนะคะสูงสุดถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะก็ใครสนใจก็รอช่วงเวลา 6.6 ได้นะคะค่ะแล้วก็ตัวน้องนะคะจะมีราคาประมาณ 17,000 บาทนะคะบวกลบนิดหน่อยซึ่งถ้าเทียบคุณภาพแล้วเราอ่ะคิดว่ามันดีมากเลยนะเพราะว่าตอนที่เราใช้ S5 Max มาใช่ปะก็ยังไม่เคยมีงอแงไม่มีปัญหาอะไรเลยนะทุกคนแล้วก็ตัวเนี้ยมีฟังก์ชันอะไรต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นมาด้วยนะคะถือว่าดีมากเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเราก็แนะนำให้ไปดูได้เลยนะคะที่ร้าน Get Max ค่ะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Roborock เลยนะคะแล้วก็เขามีประกันให้ด้วยค่ะ2ปีเลยเนี่ยถ้าเราซื้อน้องมาใช่ไหมเราก็อยากที่จะใช้น้องอย่างมีความสุขสบายใจนะคะแล้วก็แนะนำให้ไปซื้อร้านที่มีประกันแบบนี้นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าตลอด2ปีเราจะไม่ได้เคลมเลยก็ตามแต่เราก็จะอุ่นใจใช่ไหมก็สามารถไปดูกันได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์สินค้านะคะไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยเพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจนะคะไปตามหาแกดเจิตใหม่ๆอย่างนี้มารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด subscribe ให้กับ Channel Mi More ด้วยนะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีเพจ Facebook ค่ะเอาไว้คุยกับทุกคนแล้วนะคะเที่ยวไปกับพ่อบ้านเสี่ยวหมี่ค่ะสามารถกดลงไปตาม description ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะฝากกดไลค์แล้วก็ไปพูดคุยกันในเพจได้เลยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย